วันนี้ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราได้มีพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ลายดอกรักราชกัญญา ตามมาดูบรรยากาศกันนะคะ เช้าวันนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเมืองฉะเชิงเทราท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ต่อจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพัฒนาการจังหวัดฉะเชิงเทราในอำเภอทั้ง 11 อำเภอ และกลุ่มทอผ้าในจังหวัดฉะเชิงเทรารับมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา สำหรับผ้าลายดอกรักราชกัญญา เป็นลายผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นภาคใต้ แล้วนำมาออกแบบผสมผสานกับลายดอกรักที่สื่อถึงความรักและกำลังใจที่พระองค์ทรงสร้างสรรค์ขึ้นประกอบด้วย ประเภทที่ 1 ลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ประเภทผ้าบาติก ประเภทที่ 2 ประเภทผ้ามัดหมี่ ประเภทที่ 3 ประเภทผ้ายกและผ้าบาติก สำหรับลายที่ 4 ได้โปรดเกล้าให้พัฒนาผ้าบาติก ลายพระนามาภิไธยสิริกิติ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้รับการทูลเกล้าถวาย เมื่อครั้งโดยเสด็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เมื่อปีพ.ศ. 2503 เพื่อให้มีความร่วมสมัยและเป็นสากลค่ะ